โอ้ย อุ้ยสองหรือสาม ตายด้วยว่าตัวเนี้ยแต่แข็งๆโอ้ยสามครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปดักปลาไหลกันนะครับ และนี่เหยื่อที่ผมใช้นะครับเป็นปลานิลย่าง อันนี้ย่างมาหลายวันแล้วนะครับ แห้งแข็งโป๊กเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าพอดีลื้อตู้เย็นเจอนะครับ ครับ นี่ครับผม ผมก็จะสับเป็นชิ้นเล็กๆขนาดนี้นะครับ แล้วก็จะ ใส่ไปทั้งดุนแบบนี้เลย ไม่ต้องห่อผ้านะครับ ครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายเลยว่าจะดักกันยังไง ครับผมแล้วนี่นะครับก็เป็นหมายของผมคือเป็นป่าบอนแล้วก็ป่าผักน้ำนะครับ ครับ ครับผมเดี๋ยวผมขอตัวดักให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นพร้อมกันเลยว่าจะหมานหรือเปล่า และอย่างหนึ่ง บรรยากาศทำเหมือนฝนจะตกด้วยนะครับ เดี๋ยวคอยมาลุ้นกันนะครับว่าจะหมานขนาดไหนกับเหยื่อปลานิลย่างของเรา สวัสดีตอนเช้าๆครับผม มาครับเรามาลุ้นบังรันกันจะหมานหรือเปล่า <laughs> มาดูกันครับว่าพอมีตัวไหมวันนี้ อุ้ยมีตัวครับผม มีตัวอยู่ นี่นี่นี่ แจ๋วเลยครับกระบอกแรกก็หมานเลย ไปครับไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันต่อเลย มาครับ มาลุ้นกระบอกที่สองกัน เสียง อุ้ยมีอีกแล้วครับนี่ <laughs> ตายหรือเปล่าแรงนิ่งๆน่าจะยังนะครับ มา มาดูกระบอกนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกันเลย สองกระบอกลวดเลยนะครับ เออ ตรงนี้ก็จะวางทีหน่อยนะครับตรงนู้นอีกหนึ่งกระบอกห่างกันประมาณวาเศษๆมาดูกระบอกนี้กัน อดครับกระบอกนี้ ถือว่าเหยื่อปลานิลย่างของเราก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ห่างกันแค่สามเก้า <laughs> ดูนะครับ นั่นแหละหนักหนัก หนักน้ำหรือหนักอะไร ไม่มีครับ มาดูกระบอกนี้กัน จะมีหรือไม่มีเอ่ย อุ้ยมีครับ อุ้ยหนักตื้อเลยนี่ โอ้โห แจ๋วเลยครับ <laughs> สี่กระบอกห้ากระบอกนะครับเข้ามาสาม แจ๋วอยู่ไปครับ มาครับ ลุ้นกระบอกนี้กัน ไม่มีครับผม อุ้ยหรือว่ามี อุ้ยมีเกี้ย ตายเบานิดเดียวนึกว่าไม่มี <laughs> ตัวเล็กตัวใหญ่เอ่ย ไปครับไปลุ้นกันต่อ มาครับเหลือสองกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้เพิ่งได้มาไม่กี่กระบอก มาดูกันครับมีหรือเปล่าบอกนี้ หายากแล้วนะครับปลาไหล ไม่มีเลย ไปเดี๋ยวไปดูกระบอกสุดท้าย นี่ครับผม กระบอกสุดท้ายนะครับมีตัว เดี๋ยวอยู่ พอได้นะครับวันนี้ ไปครับ ก็ทั้งหมดนะครับเอาไปสิบสามกระบอกมีเข้ามาห้าครับ ตัวไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่เลยวันนี้ ก็พอดีมีเหยื่ออยู่แค่นั้นนะครับ โอ้ยไหนอ่ะ โอ้โหมาแล้วครับ นี่ ดูกระบอกนี้กัน ก็ถือว่าไม่เคยพลาดเลยนะครับกับเหยื่อปลานิลย่าง นี่อ่ะอันนี้ใหญ่หน่อยครับผม นี่ไส้สวยเลย อ๋อทำไมไม่ออก กระบอกละตัวนะครับ โอ้โหสวยตัวนี้ ครับ <laughs> โอ้ปลาหรือบานเลย นี่ครับผม เศษปลานิลย่างนะครับ มา ว้ายอุ้ยเร็วสงัด มาครับมาดูกระบอกสุดท้าย รู้สึกเหมือนว่ากระบอกนี้จะหนักกว่าเขาหน่อยนะครับ น่าจะมีสองตัวหรือเปล่า โอ้ย อุ้ยสองหรือสาม ตายด้วยว่าตัวเนี้ยแต่แข็งๆโอ้โหสามครับ โอ้โหกระบอกเดียวคุ้มเลยครับผม นี่ครับ ผลงานการดักบังลันนะครับสิบสามกระบอกมีเข้ามาห้าก็ถือว่าพอได้กินอยู่ครับผม นี่ เดี๋ยวครับ